สวัสดีค่ะ น้องมุกกี้
แสบตาเล็กน้อยค่ะก็ใช้แฟลชน้ำพอดีพอดีอย่าจ้ามาก หนูแสบตามากเลยค่ะ
โอเค ขอบคุณค่ะน้องมุกกี้สวัสดี เลย
ชื่อน้องเฟืองนะคะแรกๆคือก็แสบตาเหมือนกันแต่ว่าก็อยากได้รูปออกมาที่สวยอะค่ะ ก็เลยต้องทนนิดนึง
ต้องทน
อยากให้รณรงค์ลดแฟลชลงน้อยให้น้อยลงนิดนึงนะคะ เพราะว่าบางทีการทำงานเยอะๆเนี่ยมันโดนแฟลชเยอะมันทำให้เสียสายตาได้นะคะ ก็คือตอนนี้ยังวัยรุ่นอยู่ แต่ถ้าวันหนึ่งอายุเยอะขึ้นเยอะขึ้น มันก็จะทำให้ตาเราเสียได้อะค่ะ
โอเคขอบคุณน้องเฟืองครับผมชื่อไทยมากเลยครับ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
Sculpture Design ที่ครั้งนี้ได้แรงบันดาลใจมาจากความดุดันของรถ
สวัสดีค่ะแนะนำตัวน้อง
ปูเป้ค่ะ
ซุปเปอร์ไบค์
ก็
Veloster Red
มีความสุขนะคะ
Ocean Blue
เพราะว่า
White Crystal และสีพิเศษเทาด้านหรือ
เวลาคนมาถ่ายรูปเราอะไรเงี้ยเราก็
Max Petrol Grey
เราโพสท่าอะไรเงี้ยมีคนมาถ่ายแล้วก็มีความสุข
โครงสร้างนิรภัยด้วย Ultra Central Steel ที่ให้ที่มาพร้อมความโดดเด่นดังต่อไปนี้
น่ารัก ของเราไปเรื่อยๆล้างคอนแทคเลนส์ให้สะอาดหนึ่งละแล้วก็ล้างตาล้างหน้าอะไรเงี้ยให้สะอาดค่ะ
ระบบเทอร์โบอัดอากาศแบบ Twin Scroll Turbocharger ประสิทธิภาพดีขึ้น 8%และประหยัดเชื้อเพลิงดีขึ้นกว่าธรรมดาถึง
รับรองว่า ปลอดภัยแน่นอนและยิ่งสำคัญก็คือพวกคอนแทคเลนส์เนี้ยยิ่งต้องล้างให้สะอาด
5%ความเร็วสูงสุด 214 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
แล้วการที่จะเป็นพริตตี้ได้ยาวนานแบบปูเป้ต้องทำยังไงฝากน้องๆเลย
และอัตราเร่ง 0ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภายใน 8.1 วินาที จากการทดสอบของโรงงาน
ถ้าเกิดจะอยู่วงการนี้ได้นานๆก็คืออย่างแรกเลยต้องมีความรับผิดชอบต่อตัวเองก่อนเลย
กระจังหน้าดีไซน์พิเศษขนาดใหญ่หกเหลี่ยมดุดัน หลังคาแก้ว Panoramic Sunroof
เช่น เรื่องเวลาการมาแต่งหน้าบางทีมาแต่งหน้าตี
ระบบล็อกความเร็วอัตโนมัติ Cruise Control
3 ตี 4เราก็ต้องมาให้ตรงเวลานะคะ
มาตรวัดเรืองแสง Super Vision
การทำงานต่างๆอะไรเงี้ยค่ะมันขึ้นอยู่กับตัวเราทั้งหมดเลยการวางตัวการพูดจาอะไรเงี้ยค่ะ
เบาะนั่งคนขับปรับไฟฟ้าพร้อมระบบดันหลัง Lumbar Support ระบบกุญแจอัจฉริยะ Smart Key และระบบ Button Start
แสดงว่าการตรงต่อเวลามีผลมาก
ระบบควบคุมเสถียรภาพ
มากที่สุดค่ะ
ESP
แล้วสำหรับกรณีที่สวยมากเก่งมากแต่ไม่ตรงต่อเวลาอนาคตเป็นไง
ระบบเสริมสมรรถนะการควบคุมพวงมาลัย VSM และระบบ Traction Control
โอ้อยู่ได้ไม่นานจริงๆค่ะ
ระบบเบรก ABS
จริงเหรอทางนั้นก็สวยมากเลยนะ
ระบบช่วยแรงเบรกในภาวะฉุกเฉิน BA และระบบกระจายแรงเบรก EBD
ก็อย่างที่บอกค่ะว่าการทำงานแต่ละอย่างเนี่ยมันอยู่ที่ตัวเราแล้วอย่าง
ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน HAC พวงมาลัยปรับได้
วางตัวดี
4 ทิศ
จริงๆค่ะ รบกวนพี่ๆตากล้องนะคะ หรือว่าผู้มาร่วมงานนะคะ ก็ให้ช่วยลดแฟลชลงนิดนึงค่ะ ยังไงพวกหนูสวยน่ารักสดใสอยู่แล้วนะคะ แฟลชเป็นตัวช่วยหนึ่งที่ทำให้พวกหนูดูน่ารักสดใสขึ้นก็ยังไงก็ไม่ต้องใช้เยอะหรอกค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องกุ๊กไก่ค่ะแสบตาค่ะ
น้อง
หนูตาแห้งมากเลยตอนนี้
จริงเหรอ มีอะไรจะบอกพี่
สวัสดีค่ะ ชื่อวันวันค่ะ ก็มีบ้างแต่ว่าอยู่ที่สูงค่ะ คนเข้า
ได้เปรียบชาวบ้านนี่นะ
ตาไหลแล้วก็มีอาการแบบระคายเคืองมาก
น้ำตาไหลนี่คือแบบโอ้โหซาบซึ้ง
ไม่เชิงดราม่า <laughs> ไม่ใช่ ก็ฝากบอกหน่อยนะคะ ว่าบางทีถ่ายรูปก็ถนอมตาพวกหนูบ้างละกันเนาะสั้นๆง่ายๆ
แนะนำตัว
สวัสดีค่ะตุ๊กตาค่ะ ก็ถ้าบางทีเจอแฟลชเยอะๆก็อาจจะมีอาการระคายตานะคะ แล้วก็อาจจะทำให้ใส่คอนแทคเลนส์ไม่ได้ ใช้แฟลชได้ค่ะ แต่ว่าอาจจะปรับไปทางอื่นบ้าง หรือว่าอาจจะถ้าเกิดบางมุมมันสว่างอยู่แล้วก็ลดการใช้แฟลชให้เรานิดนึงแล้วกันนะคะ สายตาของตุ๊กตาจะได้ปิ๊งๆไปนานๆเลย
ไป สวัสดีค่ะแนะนำตัวหน่อยลูก
ลูก ชื่อรักค่ะ
ฮะ
ชื่อรักค่ะ
เอาดังๆลูกดังๆรักรักหรือรัก
รักค่ะชื่อรัก รักค่ะ
รักเลยน้องรักเจอแฟดเยอะไหมอยู่บูธนี้
เจอเยอะค่ะจากแสงไฟฝั่งนู้นด้วย
จากโอ้โห
พี่คะอย่าใช้แฟลชกับหนูเลยหน้าหนูจะดำไปมากกว่านี้
งานี่ดำแล้วเหรอเนี่ยกลูต้าช่วยได้ลูก
สวัสดีค่ะน้องพลอยค่ะ
น้องพลอย
ก็รู้สึกดีค่ะว่าทำให้ขาวขึ้นแต่แสบตาบางทีพวกพี่ๆเขาก็แบบว่าแฟลชแรงมากบางทีมาเป็นสปอตไลท์เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีก็แสบตาก็ลดแฟลชกันนิดนึงนะคะหนูแสบตาคอนแทคเลนส์หนูจะหมดอายุแล้ว ก็ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะพวกพี่ๆนะคะสปอตไลท์อันเล็กนิดนึงแฟลชอันเล็กนิดนึงแล้วกันนะคะเพราะว่าหนูสงสารตาดวงตาของน้องๆทั้งคอนแทคเลนส์ทั้งขนตาปลอมก็หนักอยู่แล้วแฟลชก็เบาๆนิด
ยังไงก็อย่าใช้แฟลชกันเลยนะคะ
มือค่ะมือ
ยังไงก็อย่าใช้แฟลชกันเลยนะคะ
เอาอีกยังไม่ได้โอเคขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
พอแล้วพี่หนูปวดคอ
อ้าวงั้นถือเลย ครับขอบคุณครับขอบคุณครับลูก ได้ค่ะแล้ว ครับสวัสดีค่ะน้องอะไรคะ
เจนนี่ค่ะ
น้องเจนิแสนคนสวยเจนี่ครับ
<laughs> พี่สาวสวยค่ะ ก็ โอเคนะคะ และยังไงนะคะโดยเฉพาะกล้องมือถือนะคะ ก็เบาๆแฟลชนิดนึงนะคะ เพราะว่าแฟลชจากกล้องมือถือหรือว่าพวกสมาร์ทโฟนเนี่ยค่อนข้างจะแบบ รุนแรงนิดนึงค่ะ ก็รู้สึกว่า อยากจะร้องไห้แล้วนะคะ ก็รู้สึกว่าก็ยังคงยิ้มต่อ ก็อาจจะแบบว่ามีแบบกระพริบตาแล้วก็หลบตาบ้างสงสารหนูนะ เกินหรือเปล่า
เกิน
สงสารหนู
นั่นแหละขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ชื่อองุ่นนะคะ
องุ่นค่ะชื่อน่ากินมากเลยค่ะเข้าวงการมานานยัง
ก็น่าจะประมาณปีกว่าๆ2 ปีค่ะ
อ๋อนึกว่าต้องนับนิ้วไม่ต้องนับขนาดนั้นนะคะ
<laughs> มีแสบบ้างแต่ก็ทนไหวค่ะ
ยับ
ชื่อแคตตี้ค่ะ แสบตา
แต่บอกพี่เขาได้
แต่ไม่ค่ะแสบตาไม่เท่าไหร่ค่ะ ก็คือใจรักค่ะก็ยังไงก็ยิ้มสู้ค่ะ เอาไงก็ได้ค่ะ เอาให้สวยกว่าตัวจริงก็พอ มันแสบมากค่ะ
แสบจริงๆนะคะขอบคุณ ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับอุ้ย
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อกานิกาเอื้อธรรมวิทยาค่ะชื่อเล่นชื่อการ
เอาชื่อเล่น
ก็ปวดตาแสบตาบ้างอย่างเมื่อวันก่อนก็ตาแดง เพื่อนๆก็เป็นการเจ็บตา อันนี้ก็เป็น
เดี๋ยวต้องแลบลิ้นใส่เย่ใช่ไหม
พี่คะบางทีก็อย่าพกตัวใหญ่เกินนะ เพราะว่าหนูเจอแบบ หนูก็เรียกไม่ถูกนะคะ หนูเจอแบบเป็นวงใหญ่ ๆ เลยแบบ มาทีเป็น10
จานดาวเทียม
แบบนั้นเลยค่ะ มาที10-20ตัวหนูก็ขอให้แบบว่าใช้แบบพอเหมาะพอควรละกันนะคะ งดใช้แฟลช
โอเคงดใช้แฟลชน้องเขาบอกแล้วขอบคุณน้องจันค่ะขอบคุณค่ะ มา วิธีถ่ายต้องอย่างนี้ครับ ต้องช่วยกันสองคน อ้าวเฮ้ยเอากล้อง มา โอเค
นิ้วก้อยค่ะ
นิ้วก้อยนิ้วโป้งอยู่ไหน
อยู่นี่ค่ะ
นิ้วโป้งยืดหน่อย
แรกๆก็สนุกหลังๆเริ่มเพลียแล้วค่ะ
อ้าวทำไมอ่ะ
แฟลชมันเข้าตากลัวจะเข้าใจค่ะโอ้
อ้าว ยากจะเข้าใจ
ช่วยลดแฟลชกันนิดนึงขอแบบปรับโหมดเป็นโหมดธรรมดาอะไรอย่างงี้ ให้หนูสบายตาหน่อยวันนี้ว่าสุดท้ายแล้วหนูเจ็บตานะ ลดหน่อยเถอะ
น่ารักที่สุดน้องนิ้วก้อยขอบคุณครับ
ชื่อซังค่ะ มันก็จะทำให้ตามันเบลอเนาะ เดินไปไหนก็ฝ้าไปหมดอะพี่แบบมันวิงวิงวิงอะมัน
แสดงว่าเจอหลายตัวมาก
อธิบายไม่ถูก ใช่ คือเวลาพี่ๆนะมา คือไม่ได้ว่าพี่ๆนะคะ ว่าแบบไม่ยอมไม่อยากให้มาถ่าย แต่ว่าบางทีอย่างเงี้ยแบบแฟลชมันเยอะสายตามันก็อาจจะแบบเบลอภาพมันออกมาไม่สวย
เจ็บตาม
บางทีถึงขั้นว่าเคืองแดง หนูอยากให้ลดแต่ว่าไม่ต้องใช้แฟลชในการถ่ายรูปก็ได้ค่ะใน บางทีมันอาจจะแฟลชมันอาจจะถ่ายแล้วสวย แต่ว่าถ้าไม่ใช้แฟลชมันอาจจะสวยกว่าก็ได้ ลดแฟลช ด้วย เอาใหม่ลดเอา
มีสั่ง take มีสั่ง take เองมีสั่ง take เองมีอย่างนี้เอ้า
เอาใหม่
ลุย
ลดนิดนิด
สี่อันนี้สี่
ลดนิดนิดสาม
ลดนิดนิดเฮ้ยสามอ่ะโอ้โหโอเคขอบคุณน้องสั่งครับและน้องนิ้วก้อยครับสวัสดีครับสวัสดีครับ